โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
เราก็เดินทางมาถึงวันที่ 6 ของการ diet แล้วครับ วันนี้จะกินกาแฟโดยใช้หม้อ moka pot เนี่ยครับ moka pot จะดึงความขมของกาแฟให้เยอะขึ้นครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของ smoke ตามมา ใช่ครับ ผมชอบเข้มๆ แล้วการทำแบบนี้ทำให้คาเฟอีนเนี่ยถูกสกัดออกมาจากกาแฟเนี่ยเยอะขึ้นด้วย ดูหน้าก็รู้ครับว่าเข้มแค่ไหน ตามด้วย apple cider และ L-carnitine พริกหนึ่งข้าวสารวันนี้กดมาที่ 500 กรัมนะครับ feeling วันนี้บอกเลยว่าล้าและเหนื่อยมาก เกิดจากการที่เราตัดแคลอรี่ลงเรื่อยๆ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพักแล้วนะครับ กลับจาก cardio ก็กินโปรตีนต่อ แล้วไปทำอาหารต่อนะครับ โดยวันนี้เนี่ยได้ item ใหม่ก็คือเป็นซอสหอยนางรม clean กับซีอิ๊วขาว clean ของแจ่มจุง บอกเลยว่าออกมาอร่อยมากๆ แถมไม่มีน้ำตาลบวกกับน้ำสลัด clean ของ Two Brothers ครับ ระหว่างวันก็ relax และพักผ่อนให้เยอะๆครับ ตามด้วยมื้อที่2ฮะครั้งนี้จะใช้เป็นน้ำบ๊วย clean ของแจ่มจุง ไม่มีน้ำตาลและแคลอรี่ต่ำมาก การที่ผมกินเมนูเดิมโดยที่ไม่เบื่อเลยเนี่ย เพราะว่าผมมีซอสเนี่ยเป็น 10 ตัวครับ กินเสร็จก็ตามด้วยวิตามินทันทีเลยครับ การกินวิตามินหลังอาหารเนี่ยจะทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้น ตามด้วยกาแฟ 1 ช้อนชา และน้ำ apple cider ครับ ครั้งนี้เนี่ยจะใส่เกลือเยอะๆหน่อยเพราะวันนี้เล่นขาและเสียเหงื่อเยอะ จะได้ไม่เป็นตะคริวครับ ใส่วิตามินเม็ดฟูไปด้วยครับ ทุกอย่างที่กินเนี่ยมันจะ combo กันหมดเลย แล้วเราก็ไปที่ยิมกันเลย โปรแกรมวันนี้ก็จะเป็นวันเล่นขานะครับ ผมจะเล่นขาอยู่ทั้งหมด 5 ท่าด้วยกัน ท่าแรกเรียกว่า hack squat เริ่มมาเราก็ต้อง warm ก่อนครับ 2 เซตแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคก็คือลงช้าๆ ขึ้นช้าๆนะครับ เล่นไม่ต้องหนักมากครับ ป้องกันการบาดเจ็บ ต่อไปท่าที่ 2 จะเป็นท่า leg press นะครับ ลงไปลึกๆครับแล้วขึ้นไม่ต้องสุดนะครับ อย่าให้เข่าตึงเพราะถ้าเข่าตึงเนี่ยน้ำหนักจะมาลงที่กระดูกเข่าครับ อาจทำให้เข่าบาดเจ็บได้ครับ หนักแค่ไหนถามใจเธอดู บอกเลยว่า heart rate เมื่อกี้นี่ขึ้นไปเกือบ 140 เนี่ย แล้วเราก็มาถึงท่าที่เหนื่อยแล้วก็เสียเหงื่อเยอะที่สุด ใช่ครับมันคือท่า leg lunge แล้วมีน้ำหนักถ่วงด้วย เสร็จท่านี้ไม่ไหวครับ ต้องไปพึ่งยาดมก่อน แน่นอนครับในฟิตเนสหลายคนก็จะใช้ยี่ห้อนี้ฮะของหงไทยนั่นเองครับ เสร็จแล้วไปที่ท่า 4 ต่อชื่อว่าท่า leg extension บอกเลยระบมมาจากท่าก่อนหน้านี้แล้วเจอท่านี้เสร็จปุ๊บเดินเป๋เลยทันที ท่านี้ลงไม่สุดนะครับ แต่ว่าขึ้นเนี่ยให้สุดเลย บอกเลยว่ามีรองครับ จบด้วยท่าสุดท้าย leg curl ครับ ท่านี้ลงให้สุดแต่ขึ้นไม่สุดนะครับ จบ 5 ท่านี้บอกเลยว่าคุณจะกลัวบันไดทันทีครับ สภาพเดินมาที่รถนะฮะ 20 เมตร เหมือน 200 เมตร กลับมาก็กินมื้อที่ 3 ต่อทันทีเลยครับ เพราะว่าหิวมาก มื้อนี้ก็จะใช้เป็นซอสบาร์บีคิวของ Two Brothers แล้วเราก็นั่งไลฟ์ไปด้วย มื้อที่ 4 จะกินเป็นซอสบ๊วย clean นะครับ แล้วก็ใช่ครับ นั่งยัวคนดูไปครับ หลังจากนั้นผมบอกเลยว่าลุกไปไหนไม่ได้ครับ คือพอเรายืนขาตรงเนี่ยตะคริวมันก็จะมาทันทีเลย ใช่ครับ ต้องย่อไปด้วยแล้วเดินไปด้วยนั่นเอง จบวันก็รีบพักผ่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวดีกว่า